สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้ลูกตาลจะมาตอบคำถามกับคำถามที่ฝากไว้นะคะว่า คนที่คุยมาสักพักนะคะ เขาคิดยังไงกับเราค่ะ กติกาวันนี้มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 หรือใบที่ 3 ค่ะ ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 ใบนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ The Devil ค่ะ เขารู้สึกชอบคุณนะคะ แต่ความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นความรักที่แบบเป็นการลุ่มหลงนะคะ ไม่ใช่รักแท้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นนะคะ รู้สึกชอบพอคุณแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะ commit กับคุณด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 ค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ Page of Pentacles ค่ะ เขารู้สึกชอบคุณบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะ commit กันได้นะคะ ก็ค่อยๆหยอดค่อยๆตามกันไปค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่ใบไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ค่ะ และอยากได้ topic อะไรเนี่ย เขียนบอกกันไว้ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ